สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ได้ประกาศซ้อมรบร่วมกันระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 สิงหาคมนี้ ได้สร้างความกังวลใจและไม่พอใจให้กับเกาหลีเหนือเป็นอย่างมาก และถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะประกาศซ้อมรบในรูปแบบของการจำลองผ่านระบบคอมพิวเตอร์ก็ตาม โดยก่อนหน้านั้นคิมโยจองเจ้าแม่ปรมาณูแห่งเกาหลีเหนือได้ออกโรงเตือนเกาหลีใต้หากมีการซ้อมรบกับสหรัฐจะทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองชาติเลวร้ายลง และมันอาจจะเป็นชนวนเหตุก่อให้เกิดการปะทะกันในรอบใหม่ขึ้นได้ เพราะว่าในทางเทคนิคนั้นทั้งสองชาติยังถือว่าเป็นชาติคู่สงครามกันอยู่ครับ การซ้อมรบนั้นถือว่าเป็นการยั่วยุอย่างก้าวร้าว โดยเหตุนี้เองหากว่าเกาหลีเหนือเอาจริงกับเรื่องนี้ สหรัฐอเมริกานั้นจะมีอาวุธชนิดไหนที่สามารถกดดันให้เกาหลีเหนือไม่กล้าทำอะไรที่ไม่คาดฝันได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องจักรสงครามที่สหรัฐอเมริกาเคยนำมากดดันเกาหลีเหนืออย่างได้ผลมาแล้ว ซึ่งมันก็คือเรือดำน้ำรุ่นพิเศษลำหนึ่งนั่นเองครับ จะว่าไปแล้วสำหรับการรบทางทะเลนั้น เรือดำน้ำมีความอันตรายมากกว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินเสียอีก เหล่าฝูงเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกานั้น พวกมันเปรียบได้กับพญามัจจุราชใต้มหาสมุทร พวกมันสามารถกบดานใต้ทะเลลึกได้อย่างเงียบเชียบ และมีพิษสงที่สุดแสนอันตราย เราจะไปดูกันว่าเรือดำน้ำของสหรัฐนั้นมีคลาสอะไรบ้างที่น่าสนใจ และเรือดำน้ำรุ่นไหนที่มีความโดดเด่นเป็นที่สุด พวกมันสามารถสยบคู่ขัดแย้งอย่างเกาหลีเหนือให้อยู่หมัดได้อย่างไร วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับสหรัฐอเมริกานั้นคลาสของเรือดำน้ำที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ก่อนอื่นแอดขอเริ่มโดยตัวเรือดำน้ำ Class SS หรือว่า Class SSK กันก่อนนะครับ ซึ่งพวกมันเป็นเรือดำน้ำขับเคลื่อนแบบธรรมดา กล่าวคือใช้เครื่องยนต์ดีเซลเมื่อวิ่งบนผิวน้ำและแบตเตอรี่ขับมอเตอร์เมื่อวิ่งใต้น้ำครับ อาวุธหลักของพวกมันก็จะเป็นอาวุธธรรมดาก็คือตอร์ปิโดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเรือดำน้ำยุคแรกๆครับถึงแม้ว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่ไม่มากนัก แต่มันก็สร้างความหวาดผวามาแล้วในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 และคลาสเรือดำน้ำที่พัฒนาต่อมาก็คือคลาส SSK พวกมันมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น มีความสามารถพิเศษในการไล่ล่า และโจมตีเรือดำน้ำโดยกันเองที่ดีขึ้นครับ 2. เรือดำน้ำพลังงานโจมตีนิวเคลียร์มีรหัสเรียกว่า SSN พวกมันเป็นเรือดำน้ำที่พัฒนาขึ้นมาก ยกตัวอย่างเช่น เรือดำน้ำชั้นซีวูฟซึ่งต่อออกมาเพียง 3 ลำเท่านั้น มัจจุราชใต้น้ำรุ่นนี้เป็นผลผลิตของสงครามเย็นโดยแท้สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรอนกับเรือชั้นอาคูล่าของโซเวียต ในยุคนั้นพวกมันถือได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีความน่ากลัวและทันสมัยเป็นอย่างมาก พวกมันเงียบและทรงพลัง สามารถเดินทางได้อย่างไม่มีข้อจำกัด เพราะใช้พลังงานจากนิวเคลียร์นั่นเองครับ เรือดำน้ำซีวูฟมีขนาด 9,000 ตัน บนเรือมีทหารกับลูกเรือรวมกัน 140 นาย เรือติดตั้งตอร์ปิโดขนาดใหญ่แบบ 660 มิลลิเมตร ติดตั้งได้ทั้งหมด 8 ลูก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนวิถีโทมาฮอคสำหรับยิงเป้าหมายที่สำคัญของข้าศึกบนบกได้จำนวนมากถึง 50 ลูก หรือจะเลือกติดตั้งอาวุธปล่อยนวิถียิงเรือรบผิวน้ำแบบฮาปูนได้ 50 ลูก ตามแต่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อีกด้วยครับ ต่อมาก็จะเป็นคลาส SSBN หรือ Nuclear Power Ballistic Missile Submarine พวกมันเป็นเรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลติดหัวรบนิวเคลียร์ ออกแบบมาสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีความสำคัญมาก และกองทัพเรือของชาติมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ต่างมีเรือดำน้ำประเภทนี้เป็นจำนวนไม่น้อยครับ พวกมันถือได้ว่าเป็นอาวุธป้องปรามที่สำคัญ เรือเหล่านี้มีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะการกดปุ่มเพียงหนึ่งครั้งอาจหมายถึงการทำให้ประเทศบางประเทศหายไปจากแผนที่โลกเลยก็เป็นได้ครับ ยกตัวอย่างเรือดำน้ำในคลาสนี้ก็คือ เรือดำน้ำ USS Louisiana พวกมันติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลหรือ Ballistic Missile Submarine Trident 2 จำนวนมากถึง 24 ลูก เรียกได้ว่ามีพลังทำลายล้างมหาศาลจริงๆครับ พวกมันมีระวางขับน้ำสูงสุด 18,750 ตัน มีความยาวตัวเรือที่ 170 เมตร สามารถทำความเร็วได้มากถึง 25 นอต หรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดำน้ำได้ลึกที่ 240 เมตร มีตอร์ปิโดหนักแบบ MK48 สำหรับโจมตีเรือรบผิวน้ำและใต้น้ำ บวกกับมีขีปนาวุธทำลายล้างโลกแบบ Trident 2 อีกจำนวนมากถึง 24 ลูกครับ สำหรับเรือดำน้ำชนิดนี้ แอดมินยกให้อันตรายที่สุดในโลกครับ ถือว่าเป็นตัวพ่อของวงการเรือดำน้ำมหาปลัยเลยก็ว่าได้ครับ และสำหรับเรือไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็คือเรือคลาส SSGN นั่นเองครับ SSGN นั้นก็คือเรือดำน้ำ Nuclear Power Cruise Missile Submarine ครับ พวกมันเป็นเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์และติดตั้งอาวุธปล่อยใต้น้ำสู่พื้นแบบร่อนหรือว่า Cruise Missile Submarine เป็นหลักครับ เรือดำน้ำ USS Michigan มีระวางขับน้ำ 18,000 ตัน มีความยาวตัวเรือ 170 เมตร ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 25 นอต หรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถยิงขีปนาวุธนวิถี ทำลายเรือรบ และฐานทางการทหารที่มีมูลค่าสูงทางยุทธศาสตร์ได้ พวกมันสามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคได้มากถึง 140 ลูก เรียกได้ว่าหากเอาไปยิงถล่มเกาหลีเหนือ พวกมันเพียงลำเดียวก็สามารถโจมตีเกาหลีเหนือได้ทั้งเกาะเลยครับนอกจากนี้ USS Michigan ยังมีเรือดำน้ำขนาดเล็กอยู่ในตัว และมีกองกำลังปฏิบัติการพิเศษที่ประจำการอยู่บนเรืออีกกว่า 60 นาย ทำให้พวกมันสามารถรับคำสั่งปฏิบัติการพิเศษ เช่นการปฏิบัติการสังหารบุคคลสำคัญของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีความอเนกประสงค์สุดๆไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ แอดมินเชื่อว่าหากเกิดสถานการณ์ตึงเครียดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในคาบสมุทรเกาหลี หรือว่าบริเวณทะเลจีนใต้ ทางกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ นอกจากพวกเขาจะส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือคุ้มกันที่ยิ่งใหญ่มาแล้ว แอดมินเชื่อว่าเรือดำน้ำ USS Michigan จะมีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างมากในสมรภูมิแห่งนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ และถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับในการวิเคราะห์แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และแอดมินก็อยากจะถามกลับไปที่ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเรือดำน้ำของจีน เรือดำน้ำของเกาหลีเหนือนะครับ ถ้าเกิดว่ารวมกันจะสามารถสู้กับกองเรือดำน้ำของสหรัฐได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับและในสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม Thai Military ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ